ผู้ชายคนนี้หลังจากให้ BGD พี่นิวเสร็จปั๊บเขาก็ตั้งใจจะปิดคลินิกในวันที่ลูกตัวเองนั้นได้รับปริญญา
เออ เออ
อยู่ดีๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในร้าน
ตุ้มจังได
แล้วก็บอกว่าขอพบคุณหมอหน่อย
เออ
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าพบเรื่องอะไร
แล้วมองได้
หนูจะมาขอทำแท้งเพื่อนแนะนำมา
ใช่อันนี้เนาะ น้อยๆเนาะมองได้
โอ้น้องคุณหมอเขาไม่ทำแล้วเขาเลิกแล้ว
มองที่ไหน
ไม่ได้
โอ้
คุณหมอต้องทำ
ยืดไป มันมาอย่างไง
เสียงตะโกนเนี่ยได้ยินไปถึงคุณหมอก็เดินออกมาถามว่าหนูมีอะไรหรอ คุณหมอคะคุณหมอช่วยหนูหน่อยนะคะ
มอง
คุณหมอต้องทำแท้งให้หนูนะ
เออ
ใจเย็นๆคุณหมอบอกขอตรวจครรภ์ก่อน
นี่จังได
อายุครรภ์ของเด็กคนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 เดือน
มันจะมีใจนะอยู่ใจแล้วก็
สุดท้ายครับคุณหมอก็บอกว่าทำไม่ได้ เพราะเด็กเป็นตัวของตนแล้ว
เบิ่ง
มันผิดจรรยาบรรณแพทย์ ไม่ได้ค่ะ
เจอพอ
ยังไงหมอก็ต้องทำเห็นแก่อนาคตหนูเถอะนะ
มันอยู่ในฟ้ามันเลย
พอคุณหมอได้ยินคำนี้ เขาก็เลยคิดขึ้นได้ว่า
มีบอก
ไหนๆเขาก็จะปิดแล้วอ่ะอีกคนเดียวจะเป็นอะไรไป ในขณะที่คิดอยู่เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เล่าทุกอย่างคุณหมอต้องช่วยนะ
เออเห็นแล้ว เออเออ
ผัวหนูมันก็ไม่เอาหนู
จังได
พี่นิวก็ถามคุณหมอกลับไปว่าทำไมคุณหมอไม่ถามล่ะถ้าไม่เอามันฟ้องได้ไงวะ
มีบอก
หมอบอกแค่คุณถามเรื่องนี้ไป
เออเห็นแล้ว